เหมือนเนาะ เหมือนถ้วยเลย ถ้วยฟุตบอลนะครับ มี ฐานมันแล้วก็ขึ้นเป็นเหมือนวงกลม ตรงนี้ก็เห็นคำตั้งนะครับทุกคน ตรงนี้จะเยอะนะครับ แต่ว่า หมอกเยอะเลย มองไม่ค่อยเห็น สวัสดีนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง ฮัลโหลวันเที่ยวนะครับผม อี พี นี้อันที่จริงจะต่อจาก อ่า อี พี ที่ผ่านมานะครับทุกคนเพราะว่า อี พี ที่ผ่านมาเราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูทับเบิกนะครับผม แล้ว อันที่จริงอ่ะทริปนี้เรามาภูทับเบิก ก็คือสามวันสองคืน คืนแรกภูทับเบิก คืนที่สองว่าจะไปกันที่เขาค้อนะครับทุกคน แต่ว่าเมื่อวานไถ Facebook ดูนะครับผมพอดี ไปเจอที่ว่าอ่าที่ชัยภูมินะครับ ทุ่งดอกกระเจียว โอ้ก็เลยแบบเปลี่ยนแผนเลยครับ เดี๋ยวจะไปกันที่ชัยภูมินะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ เราจะไปที่อุทยานป่าหินงามนะครับ เกือบสองร้อยกว่ากิสองร้อยกิโลนิดๆนะครับผม เดินทางประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะครับทุกคน ไปลุยกันนะครับทุกคน ก็ตามไปเที่ยวกับเราฮัลโหลวันเที่ยวเหมือนเดิมนะครับทุกคนไป เจอกันที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับผมชัยภูมิ ป้ามันต่างกันยังไงอะลูกใหญ่ลูกเล็ก
จะอ่า
เอาลูกแบบนี้ไหมทางนั้นนะเอาลูกเนี้ยครับ เอาโลนึงไม่มีที่ใส่อยากเอาไปเยอะนะช่วงนี้กำลังหน้ามังกรแล้วครับ เห็นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
เสบียงครับเสบียง แก้วมังกรช่วงนี้ อีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลนะครับ ประมาณโหเกือบสามชั่วโมงเนาะ ถึงนู่นน่าจะประมาณสักบ่ายสามนะครับทุกคน บ่ายสามกว่านั่นแหละ ตอนนี้ออกจากภูทับเบิกนะครับมาถึงถนนเส้นนี้ครับทุกคน มันมีป้ายเขียนว่า บ้าน ซับบาดาลนะครับผมอำเภอวิเชียรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไม่เคยมาครับผมถนนสวยมากเลยเลยจอดรูป เลยจอดรถถ่ายรูปไปสักแชะหนึ่งครับผม สวยมากครับทุกคน ทางมันจะเป็นแบบ คลื่นอะอย่างเงี้ยครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ขอดูก่อน ขอดูก่อน
อดจอด ดูวิวไม่ได้นะครับทุกคน โคตรสวยเลย นี่นึกว่าแบบอยู่น่านนะเนี่ยครับทุกคน
ขอถ่ายรูปไปนะ
ที่เราไปน่านน่ะมันจะมีเส้นบางช่วงก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อแต่นี่อยู่อำเภอวิเชียรบุรีเนาะ
ใช่เส้นวิเชียรบุรีเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหน
เออแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นตรงไหนอะ แต่ว่าเส้นที่เราจะไปอุทยาน แห่งชาติ ป่าหินงามนะครับของจังหวัดชัยภูมิ แต่ที่ผ่านๆมาขับไปมันก็มันก็ป้ายมันก็จะเขียนว่า วิเชียรบุรีนะครับอำเภอเนาะ
ใช่แต่ว่า
แล้วก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านต่างๆมา วู้สวย
ตอนนี้เราอยู่
ไปต่อครับทุกคน จ่ายยัง
ใช่แล้ว
เรียบร้อยเหรอ
หนึ่งร้อยบาทก็คือคนสองสองคนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ยี่สิบแล้วเดี๋ยวค่ากางเต็นท์ไปกาง
อ๋อปกติ อันนี้ก็คือทางเข้าอุทยานนะครับทุกคน ป่าหินงาม แล้วก็จ่ายค่าตรงนี้
ใช่ค่าบริการ
อ๋อผู้ใหญ่สี่สิบ ลดเท่าไหร่ ลดยี่สิบ
มันไป ก็
เหรอ อ๋อยังไม่ได้เสียค่ากลางบริการนะ
ใช่ไม่เสียเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บกางตรงนี้ก็ได้
อ๋อเนี่ยลานกางเต็นท์ โอ้คนเยอะเลย
แต่ว่าเราถ้าจะไปดูเราก็ต้องขึ้นรถรางใช่ไหม
อืม
ลึกมากเลย
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อยู่ที่ อุทยานป่าหินงามนะครับทุกคน นี่เรียบร้อย มีนักท่องเที่ยวมาชมดอก กระเจียว เยอะเยอะมากเลยนะครับทุกคน อันนี้มันจะเป็นลานกางเต็นท์อันนึง แล้วก็อีกอันนึงก็นู่น ที่ตอนแรกเราจะกางอะครับ ตรงนั้นคนเยอะมากเลย แน่นเอียดเลยเราก็เลย มาแถวนี้นะครับผม ก็มีอยู่หลายหลังอยู่นะครับทุกคน บรรยากาศได้อยู่นะครับ นี่ห้องประเด็นคือเราเอาใกล้ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดินไปแป๊บเดียวนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็ เป็นคืนที่สองนะครับ เดี๋ยวดอกกระเจียว เดี๋ยวเราจะไปชมพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน อ่า ช่วงช่วงนี้มันเย็นละ มันร้อนๆ เดี๋ยวเราไปเช้าดีกว่า พรุ่งนี้เขาบอกรอบแรกหกโมงนะครับ เรากะว่าจะไปช่วงนั้นละประมาณนั้นละหกโมงเจ็ดโมงอะไรประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูดอกกระเจียวตอนเช้ากันครับทุกคนไฮไลท์ของที่นี่เนาะ ตอนนี้เมนูของเรานะครับทุกคนต้มมาม่าอยู่นะครับตอนนี้ต้มผักก่อนผักเยอะ เน้นผักเน้นผัก ต้มมาม่ากินอันจริงที่นี่มีข้าวขายนะ
ข้าวขาย
ข้าวขายแต่ว่าเราตอนแรกเราไม่รู้นึกว่าอุทยานไม่มีแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นดอกไอ้เขาเรียกนะงาน
ดอกกระเจียวบากระเจียวบา
อ่าดอกกระเจียวบานใช่ก็เลยมีร้านค้านะครับผมอยู่แล้วก็ออกจากอุทยานหน้าอุทยานนิดนึงก็มีข้าวนะครับทุกคนไปกินได้แต่ว่าเราซื้อมาม่ามาแล้วก็เลยอ่ะ
อืม ใช่แต่เราก็ซื้อผักบุ้งในอุทยานนะ
เออแต่ว่าเราก็ซื้อผักบุ้งที่อุทยานเนี่ยครับผม กินมาม่ากัน เดี๋ยวกำลังต้มอยู่นะครับผม
ขออนุญาตนะจ๊ะ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน นี่ที่กางเต็นท์เรานะครับ ตอนนี้เราจะ ประมาณหกโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ทุกคนไปแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าแต่เช้าน่าจะอากาศดีนะครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับ ทุกคน ไป รอบแรกเขาบอกว่าหกโมงนะครับ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับผม เช้าๆน่าจะไม่ร้อนไม่อะไรนะครับผม ก็เลยไป เช้าเลยดีกว่า เผื่อแบบ มีทะเลหมอกให้ดู เจ้าที่บอกเมื่อวานก็มีนะครับ แต่ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางนะครับ ทุกคน เขาจะมีรถรางให้ขึ้นนะครับ นี่ครับ รถรางแบบนี้ นี่หลายคันเลย พี่ครับ ซื้อตั๋วตรงไหนครับ ไป ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ ซื้อตั๋วก็จุดนี้นะครับ ผู้ใหญ่ท่านละสามสิบบาทนะครับ ส่วนเด็กท่านละยี่สิบนะครับผม นี่ครับรถราง ไป เดี๋ยวเราไปขึ้นกัน
เป็นนะ
ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับผม
อยู่ตรงนี้
มีห้องน้ำนะครับ น่าจะประมาณสองโลนะ เจ้าหน้าที่บอก จากจุดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้โห หมอก ขึ้นมาตอนแรกเหมือนไม่มีหมอก พอสักพักคือโอ้โห นิดเดียวเองหมอกเต็มเลยนะครับทุกคน จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ประมาณร้อยเมตร แล้วก็ จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินนะครับ แล้วก็ทุ่งดอกจกกระเจียวเนาะ ไป ผาสุดแผ่นดินนะครับ ดินแดนสามภาค อีสานกลางเหนือนะครับผม เราเดินมาดูผาสุดแผ่นดินก่อนนะครับ ไปดูว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าขาวไปหมดเลยตอนนี้ หมอกฟลุ้ง
เราต้องรอก่อนเผื่อพระอาทิตย์มา
มองไม่เห็นเลยนะครับทุกคนตอนนี้ หมอกฟุ้งมากเลย
จะเห็นตอนกี่โมงไม่รู้นะ
เออพระอาทิตย์จะขึ้นตอนกี่โมงก็ไม่รู้ ผาสุดแผ่นดินก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปดูทุ่งดอกกระเจียวก่อน เพราะว่าสภาพมันขาวๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว ไปเดินดูดอกกระเจียวก่อน แล้วก็ รอฟ้าเปิดเดี๋ยวผมเดินมาดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินมาใน เส้นทางชมดอกกระเจียวแล้วนะครับทุกคน ห้ามเดินลงทุ่งนะครับ น่าจะต้องเดินตาม ทางที่เขามีให้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าหมอกยังอยู่อยู่เลย ตรงนี้จะเยอะนะครับ แต่ว่า หมอกเยอะเลย มองไม่ค่อยเห็น
เนาะตรงนู้นจุดตรงนู้นสำหรับถ่ายรูปเปล่า
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่
มาแล้วนะ
โอ้ น่าจะเดินไกลอยู่นะครับ มีเยอะอยู่เนาะ พอเดินเข้ามาเรื่อยๆ มันเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคน
มองเข้าไปอย่างนี้สวยเนี่ยมัน
นี่ มองขึ้นไปสวยเลยนะครับ มันได้วิวตรงไอ้หมอกเนาะ แต่ว่าถ้า
ถ้าไม่มีหมอก
ถ้าไม่มีหมอกมันก็จะเห็นดอกที่เยอะกว่านี้นะครับ
นี่ดอกนี้กำลังบานมีดอก
มุมนี้สวยเลย พระอาทิตย์กำลังมา อากาศดีนะครับทุกคน อากาศดีมากเลย แต่ว่ามันหมอกมันเยอะเกินไปอ่ะ เลยเห็นดอกไม้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็พาชมอีกรอบนะครับทุกคน ตอนฟ้าเปิดนะครับผม
ตอนที่แปดโมงสี่สิบ
แปดโมงสี่สิบ ดอกเยอะมากนะครับทุกคน นี่
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับสำหรับถ่ายรูปโอ้โหสวยเลย ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับ เมื่อเช้ายังไม่เปิดหมอกก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ แล้วก็ยังอยู่จนฟ้าเปิดนะครับ เพื่อที่จะเอาอีกบรรยากาศหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่ครับ พอเปิดแล้วก็จะชัดขึ้นมากเลยนะครับทุกคน อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนี่เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะแวะไปดูที่ผาสุดแผ่นดินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ฟ้าเปิดแล้วน่าจะสวย พอแดดออกมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนที่มีหมอกก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน วันนี้ก็คือมาได้สองอารมณ์นะครับผม ตอนเช้าก็หมอกจัดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็แดดจัดแล้ว <laughs> โอ้สวยนะครับ นี่ เนี่ยครับดอกดอกมันมีนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าในกล้องอ่ะมันจะมันจะเห็นชัดไหมครับทุกคน ไปเดี๋ยวเดินไปดูวิว สุดแผ่นดินอีกผาสุดแผ่นดินนะครับผมไปดูวิว เมื่อเช้ามันขาวโพลนไปเลย ไปฟ้าเปิดแล้วนะครับทุกคนสวยมากเลยอ๋อมันเดินมันมีที่จุดชมวิวตรงนู้นอีกเมื่อเช้าเห็นวิวแค่แบบหมอกฟุ้งเลยนะครับ วันนี้เห็นฟ้าเปิดนะครับทุกคนโหสวยมากเลยเดินทางลงแล้วนะครับทุกคนนั่งรถคันเดิมไม่ใช่คันเดิมคันเดิมแต่คันใหม่ จุดต่อไปน่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะก็คือ ลานหินงามนะครับทุกคนไปไปลุยกัน เราอยู่จุดนี้นะครับ น่าจะเดินโหไกลอยู่นะเนี่ย มีหลายจุดเลย ไปครับไปเดินกัน เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไปอันนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวกันนะ
หินมอหำตั้ง
หาตั้ง
ห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะมี หิน ฟีฟ่าเวิลด์คัพนะเหมือนท่าเหมือนถ้วยฟุตบอลนะครับอยู่นู่นเลย เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
นี่มันถ้ำมอง
อ๋อนี่หินถ้ำมอง
คืออะไรคือถึงถ้ำมอง
แดดร้อนแล้ว อันนี้เห็นวิว ข้างนอกด้วยนะครับผม เป็นภูเขานะเหมือนเราอยู่ในบนภูเขา ปราสาทหินไอหินหินปราสาท หินปราสาทไม่ใช่ปราสาทหิน นะครับผมมีหลายจุดเลย อันนี้แม่ไก่ยักษ์ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวตัวเป็นหางครับ แม่ไก่ยักษ์ ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เห็นหำตั้งนะครับทุกคน เหมือนไหม สอง เขาถ่ายเธอ บรรยากาศข้างบนครับทุกคน สวยมากเลยบกมือนั่นเลย เดี๋ยวเราจะไปดู หิน
ฟีฟ่าเวิลด์คัพ
ฟีฟ่าเวิลด์คัพ เวิลด์คัพ
เวิลด์คัพ
เป็นเหมือนลูกถ้วย ของฟุตบอลโลก
เธอดู
ถึงแล้วครับทุกคน เหมือนเนาะเหมือนถ้วยเลย ถ้วยฟุตบอลนะครับนี่ ฐานมันแล้วก็ขึ้นเป็นเหมือนวงกลม จินตนาการคนเรานี่ก็ สุดยอดนะครับผม มีทรายด้วยเนาะ
อุ้ยสวยมาก
แสดงว่าตรงนี้เป็นน้ำเหรอ
ใช่
ทะเลทราย นี่ครับสวยมากเลยทุกคน
สวยมาก ไม่ถ่ายมุมนี้สวยมาก
มุมป้ายนี้พอดีนะ
อืม
สวยมากครับสวยมากนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้เดินออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ จะลงไป ด้านล่างนะครับ ที่กางเต็นท์นะครับ ที่ จุดที่เราขึ้นมาตอนแรกนะไปหาอะไรกินตรงนั้นนะครับ ทุกคนไป เจอกันข้างล่างครับผม
นี่ผักบุ้ง
นี่ผัก
อ๋อมีผักสลัดด้วยเอาเปล่านี่ผักกาดนี่ไงหรือส้มตำ
เหรอ
เออนี่
มันเยอะไหม
ยี่สิบจ้า
เยอะไปไหม
ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นถุง มันไม่มีขายเล็กๆอ่ะ
อันนี้ลูกนะครับ
เรียนทอดค่ะ อีกอย่างหนึ่งเรียกม่อนไข่
ม่อนไข่
อินเดีย
พอแล้วมั้ย ตอนนี้เรากลับมาถึงเต็นท์แล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน จากที่ตอนแรกว่าจะมา สามวันสองคืน ทับเบิกแล้วก็เขาค้อนะครับ เขาค้อก็ไม่ได้มา ไปบ่อยแล้ว ก็เลยมาทางนี้ดีกว่าครับผม นั่นแหละครับ ก็คือเราเห็นพอดีนะครับ ตั้งแต่ที่เราอยู่ภูทับเบิก เราเห็นว่าอ๋อ ช่วงนี้มันทุ่งดอกกระเจียวนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยเบียนเข็มมาทางนี้เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราที่เที่ยวชัยภูมิด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ อากาศบรรยากาศก็ดีนะครับผม ทุ่งดอกกระเจียวหรือว่าบรรยากาศอื่นๆก็ โอเคเลยครับ ที่อุทยานนี้ก็โอ้ดีเลยนะครับผม ห้องนงห้องน้ำ บรรยากาศกางเต็นท์อะไรเงี้ย โอเคครับผมทุกคน หลังจากนี้เราก็จะเก็บของแล้วก็กลับกรุงเทพกัน กลับนนทบุรีกันนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ฮัลโหลวันเที่ยวด้วยนะครับ ติดตามแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเราเรื่อยๆนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบาย